สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับครั้งที่สามเลยครั้งที่สามวันนี้ผมอยากอธิบายให้ทุกคนว่าขอโทษนะครับขอโทษใช่อันนี้ใช้บ่อยใช่ไหมอืมภาษาญี่ปุ่นนะครับมีน่าจะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ทุกคนพูดสามอย่างครับผมสามอย่างใช่ครั้งแรกす <coughs> ごめんなさいごめんなさいให้อันนี้นะครับอันนี้ごめんなさいใช่อันนี้นะครับใช่ขอโทษครับขอโทษใช่แล้วก็ทั่วไปนะครับすみませんすみませんอันนี้ก็เหมือนกับごめんなさいนะขอโทษขอโทษすみませんごめんなごめんなさいすみませんแล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายอันนี้นะครับอืมคำสุภาพ Mousiwakegozaimasen 申し訳ありませんปกติคนญี่ปุ่นใช้น่าจะสามอย่างครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาคุยกับเพื่อนขอโทษนะขอโทษนะถ้าอยากพูดแบบนี้ごめんねごめんねごめんごめんごめんねใช่ถ้าบวกねอันนี้นะครับขอโทษนะขอโทษนะใช่แล้วก็ถ้าถ้าอยากพูดขอโทษจริงๆนะครับขอโทษจริงๆนะอันนี้บวก本当อ่ะเหมือนกับขอบคุณครับนะขอบคุณเวลาสองขอบคุณครับก็本当にใช่ไหม本当にすみません本当にごめんなさいอืม本当にごめん本当にごめんねใช่บวก本当にแต่ว่าสุดท้ายนะครับคำศัพท์คำสุภาพถ้าอยากพูดคำสุภาพใช่誠に申し訳ありません誠に申し訳ありませんอันนี้นะครับเวลาคุยกับลูกค้าหรือว่าใช่เหมือนกับขอบคุณครับครับใช่誠にありがとうございますเหมือนกับอันนี้誠に申し訳ありませんโอเคไหมครับทุกคนขอโทษครับคือมีごめんなさいหรือว่าすみませんแล้วก็申し訳ありません本当にถ้าอยากพูดขอโทษจริงๆนะครับใช่本当に本当ごめんねอันนี้นะครับขอโทษจริงๆนะ本当ごめんね本当にすみません本当にごめんなさい誠に申し訳ありませんอืมถ้าอันนี้นะครับอืมจำได้น่าจะส่วนใหญ่นะอ่ะอ่า <coughs> คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นใช้แบบนี้ใช่ <laughs> คำศัพท์นี้ครับผม <laughs> เข้าใจไหมครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้หรือเปล่าคราวหน้าครับแล้วก็เวลาคุยกับเพื่อนครับごめんごめんอันนี้ก็ได้นะใช่ごめんごめんก็ใช่ครับหรือว่าごめんねごめんねごめんねคือขอโทษนะใช่อันนี้ก็จำไว้ดีกว่า